เคมาใช่ก็หลังจากที่ได้ที่อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม Oasis นะที่เนี่ยเรียกว่า Oasis นะชัยถ้ากด
Oasis เหรอ
ใช่ถ้ากด I ขึ้นมาแล้วมันจะมีบอกว่าเห็นปะเป็น
อ๋อ Eater
Oasis เนี่ย นะตรงนั้นอ่ะที่มันเป็นเผ่าแล้วก็จากที่ผมได้ใช้ชีวิตมานะมันจะค่อนข้างร้อนเพราะว่าชุดพวกนี้มันจะเอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญก็คือไอตัวไอ silk เนี่ยที่เราเอามาเนี่ยเป็นไหมใช่ไหมมันจะเอามาสร้างชุดได้ไว้ใช่ก็คือชุดไอตัวกันร้อนตัวเนี้ยตัว Desert Coat เนี่ยมันจะเป็นเซตมันเลยมันจะใช้ไฟเบอร์แล้วก็ใช้หนังแล้วก็ใช้ไหมนะแต่ว่าส่วนประกอบสำคัญอีกอันนึงตรงหัวมันอ่ะใช้ลองกดดูที่หัวมันมันจะมีคริสตัลไฟเบอร์หนังแล้วก็มีไข่มุกใช่ไหมแล้วก็
อ๋ อ ใช่พี่ใช่ใช่
มันก็จะยังไม่ครบชุดก็คือถ้าเราสร้างตรงเนี้ยมันก็ยังไม่ครบเพราะว่ามันจะยังขาดไข่มุกกับคริสตัลใช่ไหมแต่ว่าไข่มุกอ่ะตรงใกล้ๆเนี้ยมีนะเนี่ยตรงบ่อน้ำตรงโอเอซิสเนี่ยใช้มาดูดิ
อุ้ยเจ็บ
นี่มีจระเข้วะเนี่ย
ไหนเขาก็ได้คือมีเหรอ
มีมันเกิดตลอดอ่ะนี่แล้วก็ลงมามันจะมีอันนี้ก้อนหินนะลองดูดีๆมันจะมีไข่มุกนะ นี่ตรงนี้นี่ใช่ไข่มุกไหมนี่ใช้มาดู นี่โอ้โหได้เยอะมากอะ ได้มา200นี่โอเคนี่โอเคแล้วก็จะขาดแค่คริสตัลใช่ไหมคริสตัลรู้สึกเหมือนจะอยู่
ใช่พี่
บนภูเขาสีดำนะภูเขาดำๆเลยคือไอ้ตรงเชิงผาตรงเนี้ยเหมือนจะไม่มี
Crocodile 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 พี่ Crocodile
ไหนวะฆ่าดิรออะไรอ่ะขวานเรา
เอ้ย มันไปไหนแล้ววะมันไปไหนแล้ววะมันไปไหนแล้ววะ
<laughs> นั่นไงโผล่มาแล้ว ฆ่ามันดิฆ่ามัน
เอ้ยเอ้ยอยู่โหลดจุ๋ม
ฆ่ามันดิฆ่ามันดิฆ่ามันดิมาดิของจริงของจริง
เอ้ยไม่แดกกู
มาดิ
โดนปาดปาดคออึ้ง Stormbreaker นี่
เหมือนที่นี่แม่งจะมีปัญหาอยู่ที่อย่างเดียวเลยนะก็คือไอตัวจระเข้นี่แหละที่มันจะเกิดแบบ
ตรงไหน
แม่ง spawn ค่อนข้างเร็วนะมันจะมีประมาณกี่นาทีไม่รู้เกิด2ตัวกี่นาทีไม่รู้เกิด2ตัวสงสัยเราต้องจับแล้วก็เฝ้าให้มันเฝ้าน้ำไว้เลยไหมคิดว่าไงใช่
ได้นะพี่ก็ดีนะ
จับให้แม่ง
ให้เฝ้าแหล่งน้ำไปเลย
ให้แม่งเฝ้าแหล่งน้ำเลยแล้วพอจระเข้มามันก็ให้มันกัดกันเลยใช่ป่ะกัดกับจระเข้เราใช่ไหมโอเคแล้วก็มีอีก item หนึ่งนะคุณผู้ชมจะเป็นมุมแมลงนี่ใช้ได้ลองอัพ engram ดูเขียนว่าบูมแมลงเลยมันจะเป็น item ที่แบบว่าพอเราขว้างแล้วมันก็นั่นแหละความสามารถเหมือนกันแต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งก็คือ
อ๋อ
พอขว้างไปใส่ศัตรูแล้วเหมือนว่า ประโยชน์มันจริงๆก็น่าจะ ขว้างแล้วมันใส่พวกสัตว์ตัวเล็กๆอ่ะมันก็จะติดค่าสลบโดยที่เราไม่ต้องไปใช้
อ่าก็ดีนี่
เราไม่ต้องไปใช้ไอ้ wooden club เข้าไปเคาะหัวเลยโอเคเรามาสร้างชุดก่อนดีกว่าถ้างั้น Desert เอ้ยไม่ได้อัพ engram เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยอัพแล้วนี่อ๋อสร้างที่โต๊ะสมิธ
เรายังไม่มีเลยพี่โต๊ะสมิธอะ <laughs>
ได้เอ้ยเหมือนไอ้โต๊ะสมิธมันจะใช้เหล็กปะใช้เหล็กใช่ไหม
ใช่เหล็กผมไปฟาร์มมาแล้วอยู่ในตู้พี่
แต่เอ้ยนี่ไงเดี๋ยวผมสร้างอันนี้รอเลยแล้วกันมีอยู่แล้วนี่หว่าสร้างไว้แล้วด้วย <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวมาหลอมเหล็กกันเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อาจจะสร้างบ้านด้วยนะครับใน part นี้ อาจจะเอาโอเคใช้เอาเหล็กมาใส่เลยเดี๋ยวพี่ใส่ไอ้ตัวไอ้นี่ให้ โอเค โอเคเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรอนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะได้โต๊ะสมิธมาแล้วก็จาก
เรียบร้อยครับ
part ที่แล้วที่เราได้ม้ามาใช่ไหมแล้วเดี๋ยว
ใช่ใช่
part นี้เราจะมาจับไอตัวนี้คุณผู้ชมไม่รู้มันชื่ออะไรเดี๋ยวเนี่ยดูชื่อมันก่อนก็ถือว่าดีนะได้ม้ามาชื่ออะไรใช้เห็นชื่อมันปะ
เออโมลีอะไรวะ
เอ้ยมีตัวมาแจมมีตัวมาแจม <laughs> แมลงนี่ไงตัวประจำเลยนี่ขอ
อุ้ยอุ้ยหมดแรง
up speed ด้วย
ขอโทษอุ้ยขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ
แล้วจะบอกอย่างหนึ่งคือถ้ามันอยู่ตัวเดียวมันจะไม่ตีเรานะไอตัวนี้มัน
มันจะวิ่งหนีเหรอ
ใช่ใช่แต่ถ้ามันอยู่เป็นคู่อ่ะมันจะบวกเราเว้ย
Okay.
ไอตัวนี้แม่งแปลกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมลองจับเลยกันนี่ไงล่ะเรียบร้อยฮะ โอเคน้องกินอะไรอ่ะเบอร์รี่หรือเปล่า
น่าจะเบอร์รี่นะพี่สัตว์น่าจะเป็นสัตว์กินพืช
เบอร์รี่ กินเบอร์รี่โอเคขึ้น taming แล้ว
วะ เออทำไมมันขึ้น water 0/775พี่
นี่เดี๋ยวพี่จะมาบอกความสามารถมันนี่แหละที่เราจะเอามันมาใช้งานเว้ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูแล้วกันไอ้ที่ผมบอกเมื่อ part ที่แล้วอ่ะอธิบายไม่ครบก็คือไอ้ตัวเนี่ยฮะ water skin เนี่ยไอ้ที่เก็บน้ำเห็นไหมคุณผู้ชมผมยังไม่ได้กินเลยนะเดี๋ยวดูนะนี่ฮะผมไปเก็บน้ำมาแต่น้ำมันจะลดเรื่อยๆเพราะว่าอากาศมันร้อนน้ำที่เราเก็บกลับเอาไว้อย่างเงี้ยมันจะค่อยๆระเหยเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมมันจะขึ้นเมื่อกี้13ตอนนี้เป็น12แล้วโอเคฮะ tame เรียบร้อยใช่มันมีอันไหมมันชื่ออะไรสรุปมันชื่ออะไร
โมลี่อะไรอย่างเนี่ยพี่โมลี่อะไรอย่างเนี่ย
โมเลลาท็อปอะโ
อ่า
มเลลาท็อปเนาะโอเคใช่เดี๋ยวรอให้มันไปตรงน้ำเลยเฮ้ยทำไมมันวิ่งไวจังวะเฮ้ยเราไปปรับอะไรเปล่าวะทำไมมันวิ่งโอ้โหตัวนี้วิ่ง 600% what
ไวเกิน
ดูดิชายดูดิมันวิ่งไวกว่าม้าเลย โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูความสามารถมันนะคุณผู้ชม
โอเคผมครับอ่านมันเสร็จแล้วพี่
เอ้ามันครับที่ตัวได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วอย่างนี้เจ๋งเลยแล้วเดี๋ยวเจอจระเข้เดี๋ยวให้ม้าดีดในน้ำได้ไหมไม่ได้ต้องให้มันขึ้นมาข้างบนนะนี่ชายดูความสามารถกันมันก็คือถ้าเราเอามันไปยืนอยู่ที่น้ำอ่ะมันจะกินน้ำอย่างนี้
โอ
แล้วไอ้ที่ผมบอกอ่ะก็คือไอ้
้
skin ไอ้ water เนี่ยมันจะลดถูกป่ะแต่ถ้าอยู่ในตัวมันอ่ะมันจะไม่ลดเว้ย มันโอ้ยมันเป็นเหมือนอูฐเลยเหมือนอูฐแบบ
เออใช่ใช่กักเก็บน้
หลังมันเอาไว้ กักเก็บน้ำนั่นเองใช่ใช่ถูกต้อง เนี่ยนะมันก็จะกินน้ำแล้วเราก็รอให้เต็มแล้วเราก็พอเราจะกินจากมันใช่ไหมโอ้ใช่
ำมึงเดี๋ยวก็ตายหรอกมึงนี่เดินไปเดินมา
เฮ้ย ฆ่ามันดิ ฆ่ามันดิ โมโหว่ะโมโหว่ะ โอ้โหอะไรก็ไม่รู้นี่เรานี่พาราเซอร์เหรอพาราเซอร์เหรอฆ่ามัน เจ๋งนักเจ๋งนักเจ๋งนักมาตาย เรียบร้อยใช่แล่เนื้อเลย
มาเป็นอาหารมื้อเย็นซะไอ้หนุ่ม
<laughs> เนี่ยพอมันเต็มใช่ไหมมาเดี๋ยวสั่งให้มันเดินมานี่ก่อน โอเคมา นี่ดูนะเอ้ยต้องกด E เด้นี่ฮะกด E นี่เราก็จะสามารถดื่มน้ำได้จากตัวมันเลยมันจะมีคำสั่งคำว่า drink water
อ๋อเนี่ย drink water อยู่หัวมุมนี่ไง
ใช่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 เลยแล้วมันก็จะแบบมีแบบว่าใส่ skin เข้าไปใช่ไหมใส่หนังอันนี้เข้าไปปั๊บแล้วเราก็กด E ไปที่มันแล้วก็ fill water นี่แล้วมันก็จะเติมน้ำได้ในตัวแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะลดไหมนะเดี๋ยวลองดูลดเหมือนเดิมเท่ากับว่าเราให้มันกินเอาไว้ให้เต็มอ่ะแล้วเราก็พอเราหิวน้ำเราก็หันมากินกับมัน นึกภาพบอกว่า มันก็จะสะดวกก็คือความสามารถของมันก็ประมาณนี้เหมือนอูฐอะว่าง่ายๆเหมือนอูฐ
อืมเวลาเราเดินทางในทะเลทรายก็พกมันไปด้วย
ใช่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 โอเคตอนนี้น่าจะได้เหล็กแล้วมั้งคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาวางโต๊ะสมิธแลนด์แล้วเดี๋ยวจะได้เริ่มสร้างชุดกันความร้อนเพราะว่าเดี๋ยวนี่ตอนนี้มันเพิ่ง8โมงเลยไม่ค่อยร้อนมากเดี๋ยวประมาณสัก10โมง11โมงหรือเที่ยงบ่ายๆนี่มันจะเริ่มร้อนมากร้อนแบบตับแตกเลยใช่มันตามพี่ใหม่ปะวะมันอยู่ไหน
มาผมขี่พี่ผมขี่มาอยู่
อ๋อขี่โอเคได้โอเคแล้วเดี๋ยวมาเอาเหล็กก่อนนะคุณผู้ชม ได้เหล็กแล้วเดี๋ยวได้เหล็กแล้วประมาณนึง
โอ้ตัวนี้เก็บเบอร์รี่ได้ด้วยเว้ยพี่
ใช่ใช่ใช่มันเป็นพวกเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะโอเคสร้างสมิธขาดอะไรอ่ะอ้าวขาดก้อนหิน
ก้อนหินในตู้พี่ในตู้ในตู้
ในตู้มีหินใช่ไหมโอเค เอาก้อนหินครับผม โอเคแล้วก็สร้างวางสมิธไปนะทีนี้เราก็จะได้อุปกรณ์ดีๆมาใช้งานแล้ว โอเค มาใส่เข้าไปที่ต้องใช้ก็คือไฟเบอร์คุณผู้ชมไฟเบอร์600ใส่ไปเลยหมดเลยเดี๋ยวค่อยไปหาเอาอะแล้วก็เห็ดหนังแล้วอะไรอีกแล้วก็สิว ผ้าไหมของเรา ใช่มันไม่น่าจะพอนะ แล้วก็
อะไรพี่ขาดอะไรขาดอะไร
เหมือนจะขาดพวก silk เดี๋ยววิธีการหา silk แบบไอไหมเนี่ยหาแบบวิธีรวดเร็วอ่ะมันจะมีอยู่เดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวใส่ขออนุญาตใส่ชุดแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม
ผมยัดไปเพิ่มให้แล้วพี่แต่น่าจะไม่พอหรอกเดี๋ยวหาได้หา
ได้ เดี๋ยวมันจะมีโอเคนี่ชุดมันจะประมาณนี้ไม่ใช่ใช่อยู่ไหน ชุดผจญภัยของเรา
เฮ้ยขาวจั๊วเลย
เดี๋ยวเราค่อยย้อมสีกันทีหลังตอนนี้เราใส่ชุดนี้ก่อนมาเรามาสร้าง item ของ map นี้อันหนึ่งนะมันก็คือแส้หรือเรียกว่า whip เนี่ยอันนี้นี่เราจะมาสร้างมันไม่รู้ว่าสร้างที่ตัวได้ไหมใช้ขาดอะไรบ้างไฟเบอร์แล้วก็ใช้ไหมใช้มีไหมว่าเดี๋ยวประมาณนี้เลย
ใหม่ผมยัดไปในนั้นนะพี่
โอเคเดี๋ยวเอามาหน่อยสักเดี๋ยวสร้างให้ใช้ด้วยเผื่อใช้อันนึงแล้วก็ใช้ไฟเบอร์ใช่ไหมโอเคมาพี่โอเคมาสร้าง2อันนะผมก็ใช้คนละอันมาใช้อันนี้อันนึงให้ใช้อันนึงแล้วของผมอีกอันนึงมันก็จะดีอย่างหนึ่งก็คือใช้ลองเอาไปหวดไอ้พวกเนี้ยที่มันเป็นพวกเบอร์รี่อะไรพวกเนี้ย
โอ
เห็นปะ
้
มันก็จะแบบว่าไม่ต้องแบบไอ้นี่เลยอ่ะเขาเรียกอะไรนะไม่ต้องไปกด E เก็บอ่ะนึกภาพบอกใช่ไหมแล้วมันตีไดโนเสาร์ได้วะตีได้เหมือนกันปะเอ้ยมันขึ้นท่าสลบเลยเนี่ย
<laughs> damage เข้าหนึ่ง
นั่นแหละแล้วเหมือนแบบพอราชัยจะมาเก็บไอตัวไหมใช่ป่ะเนี่ยก็ฟาดไปเลยมันก็จะเร็วขึ้นแบบว่าส่วนใหญ่จะได้เบอร์รี่เยอะนะแล้วก็เก็บได้เยอะ แล้วก็ ไหมเนี่ยมันเหมือนจะได้ไม่พอใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะไปตามหาไอตัวหนึ่งก็คือไอตัวเป็นมันเป็นคล้ายๆผีเสื้อครับคุณผู้ชม มันจะบินอยู่แถวๆนี้แหละแล้วมันจะให้ไหมเราค่อนข้างเยอะ
ต้องฆ่าเหรอพี่หรือต้องจับ
ไม่แน่ จับแล้วพี่ไม่รู้ว่าเอามันมาเลี้ยงได้หรือเปล่า
เจอ
เดี๋ยวดูก่อนนะตรงนี้มีเหล็กแถวๆนี้ก็มีเหล็กมีโอกทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะแบบเยอะเลยอ่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญ
กำลังดีเลย
ใช่สิ่งสำคัญที่เราจะทำกันต่อก็คือเดี๋ยวผมจะอยู่แถวๆนี้ก่อนนะเพราะว่าไปไกลๆแล้วผมว่าแหล่งผมกลัวไม่มีแหล่งน้ำก็เลยจะมา เขาเรียกอะไรอ่ะทำดินเหนียวถ้าเราจะทำบ้านมันต้องใช้ดินเหนียว แล้วไอ้ดินเหนียวเนี่ยมันจะใช้ทรายนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดู
เออผมก็ว่ามันมีทรายเข้ามาในตัวยังไงวะเนี่ย
ไอ เนี่ยผมสร้างไว้แล้วส่วนหนึ่งนะมันจะใช้ ยางไอกระบองเพชรกับทรายนะก็คือทรายเนี่ยมันจะได้จากการที่เราไปขุดไอ้พวกหินทุกอย่างเนี่ยเหมือนชัยจะเอาหินก้อนนี้ใช่ไหม นี่ครับคุณผู้ชมมันจะมีทรายเข้ามาด้วยแล้วก็มี flint มีหินเข้ามาติดกับหินพวกนี้เลยเพราะว่าส่วนผสมมันทรายมันเป็น map ทะเลทรายมันก็มีทรายค่อนข้างเยอะ แล้วก็ส่วนผสมหลักๆแล้วก็ไอ้แคคตัสก็ได้จากต้น กระบองเพชรเลยฮะ มาใช้เราแยกย้ายกันไปหาแคคตัสแล้วกัน โอเคไหม
ได้พี่ได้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 
ได้จัดไปแล้วเดี๋ยวมาเจอกันที่นี่อีกทีหนึ่ง แล้วก็ชัยอย่าลืมนะว่ามันใช้ขวานอ่ะ ใช้ขวานในการตีไอตัวต้นกระบองเพชรอ่ะมันจะได้ ไอยางต้นกระบองเพชรเยอะเยอะกว่าใช้พริกธรรมดานะ
ได้พี่ได้ได้ได้
โอเคไปแยกย้าย นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาจับมัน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  โอเคนี่ฮะคุณผู้ชมแล้วพอเราตีมันเนี่ยมันจะปล่อยสปอร์มานะแล้วเหมือนเป็นพิษอะไรสักอย่างทำให้เราเดินช้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมจะลองดีดมันก่อน เฮ้ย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 เอ้ย item อะไรวะเนี่ย นี่ <laughs> มา นี่แน่สลบไหมโอเคเอ้ยลองจับมันดูก็ได้นะถ้างั้นนะดูซิว่ามันจะให้อะไรเราหรือเปล่านะคุณผู้ชมลองจับเลยน่าจะขึ้น tame นะกินหมูมาแล้วอ้าวของหายไปไหนนี่ฮะคุณผู้ชมอันนี้เป็นของที่มันเป็นช่วงฮาโลวีนนะแล้วเดี๋ยวยังไงผมจะมี EP พิเศษนะเกี่ยวกับไอของเจ้าฮาโลวีนเนี่ยมันจะเป็นของเอาไว้ทำแบบทำของช่วงพิเศษช่วงอีเวนต์เนี่ยแล้วเดี๋ยวรอรับชมช่วง ไอ EP พิเศษได้นะคุณผู้ชมก็เร็วๆนี้นะโอเคเรามาทำกันต่อแล้วกันรอ tame ตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมติ๊กไว้ก่อนแล้วกัน ไม่แน่ใจนะว่ามันจะให้ไหมเราไหมแต่ถ้าเราฆ่ามันเราก็ได้ไหมค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชมไปฟาร์มของกันต่อฮะ แล้วก็เหมือนอุปกรณ์ที่เราใช้มันจะเหมือนล้าสมัยเลยใช่รู้สึกเข้าใจคำว่าล้าสมัยไหมเหมือนแบบ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แบบมันขูดกว่าจะแตกอ่ะงั้นเดี๋ยวผมมาทำอัพของอัปเกรดกันดีกว่าใส่ไม้เข้าไปคุณผู้ชมนี่แล้วก็พริก2อันแล้วก็ hatchet อีก2อันใช้กับผมคนละอันนะโอเคใช้มาเอาไอ pickaxe ในนี้ได้นะโอเคพี่เอานี้ก่อนแล้วกัน pick อันหนึ่งโอเคคนละอันไปเลยแล้วจะได้มันจะได้ของเป็นเหล็กใช่ป่ะมันจะได้ดีกว่าถูกไหม
<laughs> ถูกครับ
แล้วก็ขวานไปขวานมันต่ออีกนิดหน่อยนะคุณผู้ชม ก่อนที่เอาของมาผสมอะไรกันไป โอเคคุณผู้ชมก็ได้ของมาค่อนข้างเยอะนะได้ทรายมาเยอะแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้ฮะแล้วเดี๋ยวผมผลิตไอ้ดินเหนียวไว้แล้วกันได้ประมาณชิ้นหนึ่งได้เท่าไหร่อ่ะอันหนึ่งได้ประมาณ2อันเท่ากับว่าตอนนี้ได้ประมาณโอ้ได้มา 2,000 นะคุณผู้ชมน่าจะใช้สร้างบ้านเยอะอยู่นะที่บ้านที่ผมจะสร้างก็จะเป็นไอตัวนี้นะคุณผู้ชมไอตัวอ่านว่าอะไรอ่ะ Adobe ป่ะไม่แน่ใจแต่ผมอัพไว้ก่อนแล้วกันก็คือจะอัพไว้หมดเลยบ้านมันจะเป็นผสมออกเชิงดินเหนียวอ่ะ โอเคผมอัพหมดแล้วคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเป้าหมายของวันนี้เป็นตัวเจ้า dire wolf นะครับผมเห็นอยู่แถวๆนี้ผมว่าเพราะว่าผมว่าคิดว่าจะใช้ความสามารถของมันนะคุณผู้ชมในการหาพวกแบบเขาเรียกอะไรอ่ะExplorer Note ไหมที่แบบมันจะใช้ความสามารถในการดมกลิ่นของมันอ่ะ
อ๋อ story เหรอ
ใช่ไปหาพวกไอเหมือนแผ่นอะไรนั่นน่ะโอเคเนี่ยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะฆ่าให้ดูนะ โอเคเนี่ยแล้วก็จะติดพิษเนี่ยคุณผู้ชม มันจะลด speed แล้วก็ stamina แล้วก็จะลดลงนี่ค่อยๆลดลงอยู่ฮะ โอเคแล้วเดี๋ยวผม แล่เนื้อมันให้ดูคุณผู้ชม มันจะได้ไอตัว silk เนี่ยค่อนข้างเยอะเนี่ยโอ้โหได้เยอะมากแล้วก็มีชิตินนิดหน่อยแต่ว่าได้เจ้าตัวไหมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นส่วนผสมอย่างหนึ่งในการของ map นี้เลยฮะเอาไว้ใช้พวกแบบทำของทำอะไรเนี่ย โอเคประมาณนี้ใส่เข้าไปก่อนเนาะเดี๋ยวติดตัวสักนิดนึงนะคุณผู้ชมเผื่อแบบต้องใช้ฉุกเฉินปะใช่เราไปออกหาไอ้เจ้า dire wolf กันดีกว่าว่าแถวนี้มันจะมีไหม
ได้แป๊บนึงพี่ผมจะขี่ตัวอะไรไปดีก็มีเหลืออยู่แค่เนี้ย
ของพี่ก็เป็นขี่ม้านะเอาไว้ดีดอุ้ยชายระวังมันตกตายนะทำไม
เฮ้ยมันมีปีกไม่เป็นไรพี่
ว่ะทำไม speed มันเยอะอย่างนั้นอ่ะปั๊บ up เองเหรอ
ไม่นะไม่ได้อัพเพิ่มเลย
ใช่เหรอไหนลอง
เนี่ย
บินลงมาได้ชายลองบินลงมาได้
speed มันอยู่ที่300อ่ะ
เฮ้ยมันบินมันวิ่งเร็วมากดูดิ
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ
ของพี่ โอเคใช่เอ้ยข้างหน้ามี raptor ว่ะโอ้ยเป็นฝูงแล้วไม่เอา
เลี้ยวดิเลี้ยวดิ <chuckles>
เราจะไปหานี่นะคุณผู้ชมเราจะไปหา dire wolf อะยังไม่อยากมีเรื่องกับน้อนๆนะเราไป
ใช่นอนๆเยอะ
เอ้ยจระเข้ใช้เนี่ยพี่เจอจระเข้จับจระเข้เลยจับจระเข้อะไรอย่ามาง่าผมยากครับผมมานี่มาไปไหนละ ดีดไปดิหลับเรียบร้อยกินอะไรอ่ะน่าจะเนื้อสดแหละใช้ใส่เข้าไปเดี๋ยวพี่ติ๊กเอาไว้โอเคเฮ้ย
เนื้อ
แล้วผีเสื้อได้แล้วด้วยเดี๋ยวเราไปดูผีเสื้อเราก่อนไป โอเคมา นี่มาคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะได้มันจะมีหรือเปล่ามันจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่าเดี๋ยวกด E ค้างกับมันนี่ ไม่น่าจะมีอะไรนะจะใส่เฮ้ยมันบินได้เหรอใส่ได้เหรอเฮ้ยใช่มันใส่อานได้เว้ย เฮ้ย
ใส่ไปเลยเหรอ
ไม่มันมีใส่มันมีอานของมันอ่ะมันชื่ออะไรตัวนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวดู search ชื่อมันนะคุณผู้ชม สร้างได้ที่ไหนสร้างติดตัวได้เลยสงสัยต้องใช้อันนี้แน่อ้าวใช้ได้ว่ะใช้ ดูดิหุ้ยเสียงแซ่โคตรดังเลย โอเค saddle ใส่เข้ามา ขี่ไม่ได้แน่มันน้ำหนักมัน ไม่ถึงโอเคผมขอน้ำหนักก่อนดูซิว่ามันจะมีความสามารถพิเศษอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีความสามารถพิเศษกดคลิกขวาคลิกขวาไม่มีกด C ก็ไม่ได้ เอ้ย
เฮ้ยบินบินบิน
<laughs> เฮ้ยชัยโคตรน่ารักเลยเฮ้ย โอ้ยอย่างนี้ไม่ต้องไปจับนกนะ
ไปเลย
เจ๋งเลยนะเฮ้ยโอ้ยกดตีของมันปล่อยพิษอ๋อกดตีมันปล่อยพิษมันไม่มีกดไอ้นี่นะเขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่มีกดตีทั่วไปนะคุณผู้ชมมันจะกดคลิกซ้ายแล้วมันปล่อยไอ้พิษของมัน
ลูกซอง ปอ
เฮ้ยดูดิ <laughs> เฮ้ยเจ๋งเจ๋งอุ้ยแต่ว่า stamina หมดต้อง up stamina ให้น้องหน่อยแล้วเราจะเก็บเวลให้น้องไงวะเนี่ยอ้าวแล้ว bug
ถ้าน้องตีไม่ได้ต้องให้น้องตีตัวเล็กๆมั้ง
มัน เอ้ยแล้วมันไอ้นี่ไม่ได้เหรอเขาเรียกอะไรอะใช้เขาเรียกอะไรนะ เก็บเบอร์รี่มันกดเก็บไม่ได้เหรอ กดคลิกซ้ายกดอะไรไม่ได้เลยคุณผู้ชมอู้แล้วมันจะเก็บเวลไงวะเนี่ย
น้องน้องดูดไอ้นี่เปล่าพี่เกสรดอกไม้ไหม
เฮ้ยใช่เหรอ
ลองหาดอกไม้ดูพี่
ดูก่อน อู stamina น้อยมากคุณผู้ชมถึงจะบินได้ก็จริงอ่ะถือของถืออะไรไม่ได้เลยจับคือเราต้องเอามือทั้งสองข้างไปประสานจับน้องไว้อ่ะไม่งั้นเราคงจะตกอ่ะดูทรงแล้ว <laughs> เฮ้ยน่ารักว่ะ แล้วก็ไอตัวนี้ที่ชายบอกอ่ะนี่ชื่ออะไรนะน้องอะไร Jerboa เอ้ยชัยกดอ๋อโอเคชัยเรียบร้อยแล้วดึงมาแล้วโอเคนี่เราเอามุมแมลงที่เรามีอ่ะขว้างใส่เว้ยให้น้องหลับก็ได้ เรียบร้อยฮะแล้วก็น้องกินเบอร์รี่นะ ที่ชายบอกว่าเดี๋ยวเราเอาแบบว่าน้องคืออะไรอ่ะไม่น่าจะมีความสามารถพิเศษน่าจะแค่น่ารักอย่างเดียวมั้งแล้วก็เอามาคล้องคอเรา อย่างนี้
นี่ว่ะ
<laughs> แค่นี้เลยแล้วก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะเริ่มเล่นอ่ะผมเจอไอตัว Jerboa นี่นะเขาเรียกอะไรนะ Jerboa ที่มันเป็นโครงกระดูกอะคุณผู้ชมแล้วผมฆ่ามาแล้วมันก็ drop เจ้าสิ่งนี้มา เดี๋ยวผมจะลองใส่ เหมือนต้อนรับไอ เขาเรียกอะไรนะอันนี้มันเทศกาลอะไรนะชัยเทศกาลฮาโลวีน
ฮาโลวีนครับฮาโลวีน
โอเคน่าจะเป็นตัวกระดูกตัวนี้นี่ ไอดูสิอ้าวหายไปไหนแล้ววะ ไอชัยดู
เฮ้ยเฮีย
กระดูกสีทอง <laughs> แล้วพี่เจอน้องไว้พี่เฮ้ยจับได้ปะวะสรุปว่าจับไม่ได้แต่ว่าพอฆ่าไปแล้วมัน drop ของมานะเป็นโครงกระดูกสีทองนี่เลย
เหมือนในเรื่องแจ็คสเปโร่เลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เป็นไอลิงนั่นใช่ไหมขโมยเหรียญเหรอ <laughs> โอเคไปโอเคคุณผู้ชมแล้วเหมือนว่าโอ้
ใช่ใช่ลิงนั่นแหละเออเออลิงโอเหรียญอ่ะ
ไม่อุ๊บโอเคฮะอันนี้เป็นเทคนิคนะเวลาเราจะตกเหวแล้วแบบ ไอเนี่ยก็สดกดกระโดดลงมาได้แล้วน้องจะไม่เสียเลือดแต่เทเลเบิร์ดไม่ต้องใช่ไหมชัย
ใช่ครับเทคนิคเทเลเบิร์ดคือมีปีกก็พอครับ
<laughs> เหมือนแมลงวันเลยดูไกลอ่ะใช่เหมือนแมลง <laughs> โอเคแล้วก็
ไปไปไป
เฮ้ยเจอแล้วชัยโอเคเหมือนเจอแล้วนะเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวคุณผู้ชมผมไปนี่ก่อนนะโอ้ย
แต่คนย่าเฮีย
Microraptor นี่แน่ นี่แน่โอ้ยอย่าให้มันจิกนะคุณผู้ชมถ้าจิกแล้วมันจะติดสลบเลยนะ นี่สลบเลยนี่ใช่ใช่ป่ะอ้าวตายแล้วดิถ้างั้นอ่ะ
นี่ไงตามผมมาอยู่
อ๋อนี่ไงนี่ไงดีดเลยเดี๋ยวพี่ดีดอีกทีนึงชัยค่อยๆดีดนะเดี๋ยวมันตายค่อยๆดีดเฮ้ยมันเวลเยอะงั้นอ่ะโอ้ยมันตีแรงมากชัยเดี๋ยวพี่จัดการให้
ใช่ครับผมให้ตายเอาเนี่ย
นี่ไง อ้าวจะหลับแล้วเหลืออีกทีนึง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 มันวิ่งหนีแล้วชัยเดี๋ยวพี่ดีดเองเอ้ยชัยดีดเบากว่าชัยดีดเลย อีกทีนึงอีกทีนึงขยับนิดนึง ได้ไหมได้ไหม โอเคชัยใจเย็นใจเย็นมาหลับแล้วมาหลับแล้วชัยมันตีเพลินเลยเวล84นะโอ้ยเกือบตายโอเคฮะเอานี่ไปโอเคได้อีกตัวนึงแล้วครับโอ้โหตัวนี้น่าจะเป็นจ่าฝูงเลย damage แบบล้นหลามเลย damage ล้นหลาม
หมาหมาเป็นสัตว์กินเนื้อไงพี่
ใช่เหรอไม่น่าใช่นะ <laughs>
<laughs>
โอเคครับคุณผู้ชมเหมือนจะเจอพายุทะเลทรายนะครับเดี๋ยวผมกับชัยต้องจอดหลบตรงนี้ก่อนเพราะว่า stamina ของน้องม้าก็ลดเรื่อยๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ stamina ของน้องก็จะแต่ว่าถ้าเราฝืนไปได้อยู่นะชัยก็อีกนิดนึงใกล้จะถึงบ้านแล้วคุณผู้ชม
เอ้า werewolf เรา
เดี๋ยว
werewolf อะไร werewolf เราโดน raptor ฆ่าคืออะไรอ่ะ
ตายเหรอตายตัวหนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่สองตัวเนี่ยใช่ใช่ตายตัวหนึ่ง
เหมือนจะเป็น direwolf ข้างหน้านะชัยผมไม่ไหวว่ะเอ้ยชัยเดี๋ยวโอ เคเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆไปอยู่ม้าชัยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอ raptor แล้ว โอเคสวยมันน่าจะเป็นตัวนี้แหละน่าจะเป็นฝูงนี้แหละที่มันฆ่า direwolf เราปะใกล้ถึงแล้วคุณผู้ชมอีกนิดนึงฮะโอ้ยมองไม่เห็นเลยว่าชัยบ้านเราอยู่ตรงไหนอ่ะขวาปะ ขวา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 วะ
ขวาขวาพี่ขวา
เอ้ย
ลงไปข้างล่างหน่อยนะมีบ่อน้ำอยู่อะพี่เห็นไหม
โอเคโอเคเห็นแสงสีเขียวแล้ว โอ้ย เหมือนเมื่อกี้อะครับคุณผู้ชมเหมือนในเจ้า โอ้ยสวยแล้วชัยสวยแล้ว เหมือนเจโบเจออะไรนะเจอบอป่ะเจอบอ
เจอโบเจอโบเจอโบ
เจอบอมันจะร้องก่อนนะคุณผู้ชมก่อนที่จะเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งครับเมื่อกี้ตอนที่ผมรู้สึกว่ามันร้องอ่ะก่อนที่จะเกิดพายุทะเลทรายชัยใกล้ถึงบ้านเราแล้วนิดเดียวนิดเดียวอีกแค่นิดเดียวคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าน้องไอ้นี่หมดเดี๋ยวผมกางเต็นท์กับชัยอะแล้วเข้าไปอยู่ข้างในกัน ใช่ไหมเนี่ยเหมือนจะหลงเปล่าเนี่ยชัยถึงยัง โอ้ยโอเค ม้าลายชัยเป็นไงบ้าง
ยังไหวอยู่พี่แต่ใกล้หมดแล้ว
เฮ้ยใครโดนตีอ่ะ direwolf เราโดนตีเหรอชัย โอเคไหม
ไม่เมื่อกี้ไอ้แมลงมันโจมตี werewolf ไงมันก็เลยตีสวน
ได้โอเคฮะเหมือนน้องม้า stamina ใกล้หมดแล้วแต่ผมยังทนได้อยู่นะยังไปได้อยู่อีกนิดนึงอ่ะนิดเดียว
เจอของผมใกล้หมดแล้ว
โอเคฮะเข้ามาถึงสวนโอเอซิสแล้วน่าจะถึงแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอเคเห็นแสงแล้วเห็นแสงแล้ว
ได้ โอเคคุณผู้ชม ผมก็เพิ่งรู้ว่าไอ้ Jerboa มันร้องเพราะว่ามันจะเกิดอะไรสักอย่างอ๋อเออใช่เหมือนจะเกิดพายุทะเลทรายนะก่อนหน้านี้มันร้องใหญ่เลยคุณผู้ชมน่าจะใช่นะอันนี้ข้อมูลใหม่เลยนะผมไม่รู้จริงๆ
ภัยพิบัติเหรอ
โอเคไป น่า จะถึงพอดีอ่ะโอเคถึงพอดีแล้วเดี๋ยวกางเต็นท์แล้วคุณผู้ชม part นี้เหมือนรวมสวนสัตว์ไว้ที่บ้านเลย เยอะมาก <laughs> ดูดิ
เจอตัวไหนก็จำเป็นเจอตัวไหนก็จำเป็นเนี่ย
เอามาก่อนนะครับโอเคเหมือนผมจะสร้างไว้แล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมกางเต็นท์ไว้เลย ไว้กับชัยคนละเต็นท์นะ ไปชัย
โอเคถึงแล้ว
โอเคเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเข้ามาในเต็นท์มันก็จะ มีไอตัว insurance ใน stat up ก็คือเราจะ ไม่ติดสถานะอะไรเลยนะคุณผู้ชม มันก็คือการเข้ามาอยู่ในเต็นท์เนี่ยนะแล้วก็ต้องพักฮะ เอาชัยไม่เข้าอีกเต็นท์หนึ่งอะ <laughs> คนละเต็นท์ไง <laughs> แล้วมันกดปิดเต็นท์ได้ด้วยนะ
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่หันมาปิดข้างหน้า โอเค เดี๋ยว รอมันพายุทะเลทรายหายไปก่อนแล้วกัน
เรามาสงบก่อนเรามาสงบก่อน
โอเค แล้วคุณผู้ชมก็หลังจากที่ได้หมาป่ามาแล้วเหมือนเราจะเสียหมาป่าไปตัวหนึ่งใช่ไหม
ได้พี่น้องดิ้นไปเลย
ใช่ <laughs> โอเคครับเรามาลอง ไอ้เจ้า Pack Leader นะคุณผู้ชมว่ามันจะแรงยังไงเพราะว่าตอนนี้ไอ้ตัวนี้เหมือนจะเป็นจ่าฝูงนะไอ้ตัวที่เราจับมาเวล84อ่ะเพราะว่ามันเวลเยอะสุดมันก็จะได้เป็น
ผู้นำ
จ่าฝูงนั่นเองก็คือมันเลเวลเยอะสุดมันจะได้เป็นจ่าฝูงหรือ Pack Leader ฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวเมียไหมถ้าเป็นตัวผู้ตัวเมียก็เดี๋ยวดู damage นะคุณผู้ชมนี่ฮะ damage ตีธรรมดา460ผมกดใช้ Pack Leader อีก damage มันก็จะขึ้นมาอีก
โอ
ขึ้นมาอีกประมาณ
้
50% ได้ไหมเมื่อกี้400กว่าใช่ปะขึ้นมาเป็น 700
ใช่ใช่
แล้วเหมือนจะตีเร็วขึ้นด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็มีความสามารถหนึ่งนะคุณผู้ชมที่ จะนำเหนอเลยก็คือ มันเป็น เขาเรียกอะไรอะชัยมันเป็น skill หาไอ้พวกโน้ตอะคุณผู้ชมไอ้ Explorer Note ป่ะแต่ไอ้สองอันเนี้ยที่มันขึ้นมาคุณผู้ชมเหมือนจะ
ใช่ใช่
bug นะ เพราะว่าผมกับชัยอะลองแล้ว เดี๋ยวผมไปหาอันที่ มันมีจริงๆให้ดูฮะแล้วก็มาดูอีกอันหนึ่งฮะ อีกอันหนึ่งก็คือเป็น skill ติดตัวนะพอเราตี ไม่สิสิ่งมีชีวิตที่มัน สิ่งมีชีวิตหรือไดโนเสาร์ตัวไหนก็ตามที่มีเลือดต่ำกว่า 50% อ่ะ พอเราตีมันปุ๊บมันจะขึ้นเป็นสีเหลืองเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผมตีให้มันใกล้ตายก่อน เดี๋ยวดูนะ ตัวนี้น่าจะเนี่ยฮะเนี่ยมันจะขึ้นแล้วเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นสีส้มๆป่ะใช่ไหมใช่ใช่ป่ะ
ใช่พี่ส้มๆครับส้มๆ
อันนี้คือ มันมีสถานะที่มันใกล้ตายหรือเลือดมันต่ำกว่า 50% นั่นเองนะโอเคฆ่าเลยใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวผมจะไปตามหาไอ้เจ้า Explorer Note จริงๆให้อีกอันหนึ่งครับผม โอเคครับคุณผู้ชมเหมือนจะมาอยู่ใกล้แล้วนะครับ
เอ้ย ผมเจอโกเลม
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใจ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยอันนี้มันอยู่นอกเหนือความคาดหมายของเราไม่เป็นไรเราอย่าเพิ่งยุ่งมันเราลากให้มันออกไกลจากบ้านเราเพราะว่าเราตอนนี้เรายังฆ่ามันไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหม
แล้วเราทำไงอะพี่มันเดินตามไปเรื่อยเลยอะ
ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะหายเองใช่อุ้ยอุ้ยตกใจอุ้ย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 โอเคนี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะใช้
โอเคโอเค
skill ดมให้ดูนะ นี่ อยู่ตรงโครงกระดูกนี่โอเคนี่ครับคุณผู้ชม มันก็จะหาง่ายขึ้นมากกว่าที่เราจะไปหาเองอะครับคุณผู้ชม โอเคเหมือนจะมีตัวมาแจมเรานี่ไงนี่ไง โอเคครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้ฮะ โอเคครับคุณผู้ชมเหมือนชัยบอกว่ามันจะเจออีกอย่างหนึ่งนะถ้าเป็นโกเลมนี่แล้วใช้หมาป่าดมมันจะเป็นรูปเหมือนคนแอบดูเราใช่ไหมชัยใช่ปะ
ใช่ใช่แบบซุ่มโจมตีซุ่มโจมตี
นี่แบบนี้ครับคุณผู้ชม นี่ อ๋อแล้วชัยก็เลยวิ่งเข้ามาเช็คมันใช่ไหม
ใช่ผมว่าอะไรวะเป็นแว่นขึ้นมาคืออะไรวะ
<laughs> ถือว่ามีความสามารถเยอะมากเลยครับคุณผู้ชม ผมอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เลยนะข้อมูลใหม่เลยนะเดี๋ยวผมลองวิ่งให้มันโผล่เข้ามา จ้าเอ๋เดี๋ยวลองกัดดูว่ากัดอุ้ยเข้าอยู่นะทีละ100 กว่าได้อยู่นะแต่ว่าอย่าเลย
มันไม่ใช่เป้าหมายเราไปเลยดีกว่าพี่
ใช่ใช่ปะเอาละก็จบลงแล้วสำหรับ ARK Map Scorched Earth ใน part ที่2นะเป็นยังไงกันบ้างชอบกันไหมเอ่ยถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะฮะแล้วไว้พบกันใหม่ใน part หน้าว่าเราจะทำอะไรกันต่อแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ